ตอนนี้แม่น้องกับป๊าป๊าค่ะ เราก็กำลังจะเดินทางไปทำบุญที่วัดไทยนะคะ ส่วนน้องพอใจไม่ไป นอนพักผ่อนค่ะ เพราะว่าน้องพอใจช่วงบ่ายก็จะมีไป กินเลี้ยงวันเกิดเพื่อนค่ะ ก่อนไปวัดนะคะ เราก็จะไปแวะซื้อผลไม้แล้วก็ ขนมปังไปไว้กินกับกาแฟที่วัดด้วยค่ะ วันนี้แม่น้องก็ได้ ลาบหมูกับข้าวเหนียวค่ะ เดี๋ยวยังไงเดินทางไปทำบุญด้วยกันค่ะ ก่อนไปวัดนะคะ เราก็จะแวะที่ลีดเดิลก่อนค่ะ เพราะว่าแม่น้องจะซื้อ kanelbulle นะคะ ไปทำบุญเพื่อที่ว่าจะได้กินกับกาแฟค่ะ แม่น้องก็ซื้อไป 12 ชิ้นนะคะ เพราะว่า 6 ชิ้นมัน 40 โครนหรือ 42 โครนแม่น้องก็จำไม่ได้นะคะป๊าป๊าก็เลยบอกว่าไอ้มาม่าเธอต้องเอา 12 ชิ้นอะไรเงี้ยค่ะ ดูค่ะทุกคนตอนเวลาไปจ่ายตังค์นะคะ เขาไม่นับดูนะคะ เขาเชื่อใจเราค่ะ มันก็ดีนะคะทำให้เราซื่อสัตย์ต่อตัวเองและต่อร้านค้าค่ะ ทุกคนเห็นพลาสเตอร์ที่ติดอยู่ตรงท้ายทอยแม่น้องไหมคะ เมื่อวานแม่น้องไปเลเซอร์จี้เอาหูดออกค่ะ ถามว่ามันมีปัญหาต่อแม่น้องไหม มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าเวลาวันไหนที่เราไม่ได้สระผมสัก2วัน3วันอะไรเงี้ย แล้วหนังศีรษะเราแห้งตรงท้ายทอยมันแห้ง แม่น้องก็รู้สึกคันค่ะ บางทีเขี่ยเล่นจับเล่นนะคะ แม่น้องก็เลยถามป๊าป๊าว่าแบบป๊าป๊าฉัน เอาออกได้ไหมป๊าป๊าก็เลยบอกว่าเอาออกได้ป๊าป๊าก็เลยไป โทรหาหมอคลินิกเฉพาะทางโรคผิวหนังนะคะ เขาก็เลยนัดเข้าไปตรวจก่อนปีใหม่ค่ะ เราก็เลยได้ไปตรวจแล้วทีนี้หมอยังไม่มีคิวตรวจนะคะ เขาก็นัดตรวจให้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ แล้วพอมาเมื่อวานเขาก็เลยนัด ให้ไปจี้ออกค่ะ ตอนแรกหมอก็เลยบอกแม่น้องนะคะว่าถ้าเกิดเป็นเนื้อร้ายก็คือรักษาฟรี แต่ถ้าเกิดไม่เป็นเนื้อร้าย เป็นแค่แบบว่า ศัลยกรรมสวยงามตกแต่งสวยงามอะไรเงี้ย เราก็ต้องเสียตังค์เมื่อวานก็เสียตังค์ไปอะนะคะ ที่สวีเดนค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปหาหมอแบบว่าตรวจโรคธรรมดา ที่ไปพบแพทย์นะคะ เราก็จะได้เสีย 200 โครน แต่ว่าถ้าเกิดไปแบบว่าศัลยกรรมตกแต่งไอเหมือนแม่น้องเนี่ยค่ะ เราก็จะได้เสียต่างหากในราคาที่เขาเรียกไปอะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ไปพบหมอเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วทีนี้เขานัดไป ตรวจเลือดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือฟรี แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เราได้พบแพทย์อะค่ะ ก็คือเราก็จะได้เสีย 200 โครนค่ะ หลังจากที่เราซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ กำลังเดินทางไปที่วัดไทยค่ะ เดี๋ยวไงมาร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ
Where is Kari? Is he coming?
อะไร บอกให้สวัสดีมาบอกรักเมียนะคะ วันนี้สภาพอากาศแย่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่น้องให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ
Sorry. I'm joking. I'm not joking, but I'm joking, yes.
Yeah, it's okay Papa, don't worry. Ingen fara.
Okay.
มีการบอกเมียว่าฉัน joking นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ฉันไม่ joking ฉัน joking ทำไมต้อง joking กลัวเมียโกรธนะคะ น้องพอใจไม่ได้ไปกับแม่กับพ่อนะคะ เบาะหลังว่าง ตอนช่วงบ่ายน้องพอใจมีปาร์ตี้วันเกิดที่บ้านเพื่อนค่ะ เขาก็เลยไม่อยากไป อยากนอนพักผ่อนเต็มที่ แม่ก็เลยไม่ว่านะคะ เพราะว่าคืนวันศุกร์อะค่ะ เราจะเป็นวันที่ relax แล้วก็แบบว่านั่งเล่นเกมพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นอนดึกหน่อยก็ประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะคะ ก็ไม่ได้ว่าลูก ก็เลยว่าเออแบบเพราะวันธรรมดาเขาก็นอนแต่หัววันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ให้เกิน3 ทุ่ม วันศุกร์วันเสาร์ก็คือให้นอน late ได้แต่ห้ามเกิน5 ทุ่มค่ะ วันนี้ก็เลยเหนื่อยนะคะ ก็เลยไม่มากับแม่และพ่อ อุ้ยหมอกเยอะมากเลยอะ ดูค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ประเทศสวีเดนสภาพอากาศแปรปรวนมากๆเลยค่ะ ดูด้านข้างมองไม่เห็นเลยนะคะ หมอกคลุมไปหมดเลยอะ ตอนนี้แม่น้องก็มาถึงที่วัดแล้วค่ะ วันนี้ คนไม่เยอะนะคะ วันนี้แม่น้องกับป๊าป๊าก็พากันมาถึงวัดคนแรกเลยค่ะ แต่ก็มีคนที่ดูแลวัดนะคะ ที่เขามาก่อนแล้ว1คน นี่ก็คือคะเนียนบุญเลยนะคะ ที่แม่น้องซื้อมาทำบุญค่ะ ส่วนนี้ก็คือเป็นสำรับสำหรับพระนะคะ ที่มานั่งฉันตรงนี้หลังจากพระฉันอาหารคาวเสร็จก็จะนำอาหารหวานมาตั้งให้ค่ะ นี่ก็คือข้าวเหนียวที่แม่น้องนึ่งมาค่ะ วันนี้กับข้าวนะคะ มีแต่เมนูอร่อยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีผักนะคะ มีพวกน้ำพริกอะไรเงี้ย แม่น้องก็ทำลาบหมู เนี่ยค่ะ หลังจากที่แม่น้องเอาอาหารไปวางเสร็จเรียบร้อย แม่น้องกับป๊าป๊าเราก็มานั่งดื่มกาแฟรอนะคะ เผื่อว่า มีพี่ๆเพื่อนๆมาร่วมทำบุญด้วยค่ะ หลังจากที่นั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เริ่มมีคนทยอยมาเรื่อยๆค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ ป๊าก็ถามแม่น้องนะคะว่าแผลที่เธอไปจี้มาเธอรู้สึกยังไงเจ็บไหมแม่น้องก็เลยว่าไม่เจ็บแต่รู้สึกคันนิดๆหลังจากนั้นพี่ที่ดูแลวัดอะค่ะ เขาก็เอาปฏิทินวัดนะคะมาให้เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ค่ะว่าวันสำคัญของวัดที่เขามีการจัดกิจกรรมที่วัดคือวันอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้มาถูกกันนะคะ ป๊าป๊าก็ถามแม่น้องค่ะว่ามันคืออะไรแม่น้องก็เลยว่าเป็นปฏิทินของวัด คือเราก็จะได้รู้ว่าวันไหนเขามีจัดกิจกรรมวันไหนวัดปิดวัดเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ป๊าป๊าก็ถามแม่น้องว่าไอ้ตัวแดงกับตัวเหลืองเนี่ยมันคืออะไรแม่น้องก็เลยว่าอ๋อมันเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็คือเป็นวันพระนั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะมีพระเล็กพระใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พระใหญ่นี่ฉันจินตนาการว่าสงสัยมันเป็น วันที่แบบพระจันทร์เต็มดวงมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่น้องก็อธิบายไม่ถูกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าบอกป๊าป๊าถูกหรือเปล่านะคะ มันก็คือแรม8ค่ำใช่ไหมคะกับขึ้น15ค่ำอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงเหมือนกันค่ะ หลังจากที่พระฉันข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราทุกคนที่มาร่วมทำบุญที่วัดนะคะ ก็พากันไปนำอาหารมาวางไว้บนโต๊ะ เพื่อที่ว่าจะมาให้คนที่ไปทำบุญที่วัดเนี่ยแหละค่ะ มาตักกินนะคะ แล้วก็ได้ไปนั่งกินพูดคุยกันค่ะ ก็เป็นการได้พบปะพี่ๆเพื่อนๆคนไทยในต่างแดนด้วยกันนะคะ นี่ก็คือวิถีชีวิตคนไทยในต่างแดน วัดไทยในสวีเดนนะคะ อยู่ทางตอนใต้ของประเทศสวีเดนที่เมืองเอสเลิฟค่ะ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่อยู่เมืองเอสเลิฟนะคะ ก็มาร่วมทำบุญได้ค่ะ ก็คือเดือนหน้าวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ เขาก็มี ทำบุญวันมาฆบูชาค่ะ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ว่างนะคะ ก็มาทำบุญที่วัดไทยที่เอสเลิฟได้นะคะ วัดสังฆบารมีค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นวิถีคนไทยในต่างแดน ได้มาเจอคนไทยได้ พูดคุยภาษาไทยภาษาอีสานกันนะคะ หลังจากที่เราทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องพอใจก็โทรมาหาพ่อนะคะป๊าป๊าทำเสร็จแล้วพวกเธอต้องรีบกลับนะ ฉันอยากให้มาม่าทำผมให้นะคะ อยากสวยค่ะ เพราะว่าจะไปงานวันเกิดเพื่อน ในระหว่างที่เดินทางกลับบ้านค่ะ ฝนก็ตก สภาพแย่มากๆเลยค่ะ วันนี้สภาพอากาศเป็นแบบนี้ทั้งวันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ เดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย